ท่านอ้นเดินชิลเที่ยวทะเลเมืองไทย สวยไม่แพ้ชาติใดในโลก ในที่สุดก็ได้พักบ้าง 16 พฤษภาคม 2567 เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 เวลา 11:30 น.ที่สำนักงานสภาทนายความจังหวัดภูเก็ต ท่านอ้น วัชเรศ วิวัชรวงศ์ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นายกสภาทนายความ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้เดินทางไปมาให้กำลังใจแก่สมาชิกสภาทนายความจังหวัดภูเก็ต คณะกรรมการสภาทนายความภาค 8 ของทนายความอาสา พร้อมรับฟังแนวทางการบริหารงาน และบทบาททนายความอาสาในการดูแลประชาชนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต และพื้นที่ภาค 8 โดยมีนางรุ่งนภา ประธานสภาทนายความจังหวัดภูเก็ต ร่วมด้วยประธานสภาทนายความจังหวัดในพื้นที่ภาค 8 และสมาชิกสภาทนายความจังหวัดภูเก็ต และทนายความอาสา ร่วมให้การต้อนรับท่านอ้น วัชเรศ กล่าวว่าการเดินทางมาครั้งนี้มาในฐานะนักกฎหมาย และมาเยี่ยมเพื่อนร่วมอาชีพทนายความที่เสียสละดูแลช่วยเหลือประชาชนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จึงขอเป็นกำลังใจในการประกอบวิชาชีพทนายความ ด้วยหลักการมารยาทของทนายความ เพื่อประโยชน์ให้เกิดแก่ประชาชนและสังคม จากนั้นได้มอบเงินสวัสดิการให้แก่ทนายความสูงอายุ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ พร้อมขอบคุณที่ช่วยถ่ายทอดหลักการปฏิบัติงานด้วยความมีมารยาท เอื้ออาทร และมีความสุภาพในการให้ความช่วยเหลือประชาชนด้านกฎหมาย